สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot 3855 ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตสัมผัสจิตวิญญาณ Intuition นำกฎจักรวาลจดกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ ช่องเราดูดวงด้วยการใช้ไพ่ The Oracle ความรักนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาดูดวง ของความรักนะคะ ใช้ The Oracle ความรักใช้ ชุด The Romance Angel ชุดนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ชุด The Key เพื่อ confirm ความแม่นยำด้วยนะคะ วันนี้ถึงคิวของท่านที่เกิดในวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนมาดามทำพร้อมกันรวมกันเลยนะคะ ไม่ได้แยกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะ จะใช้ไพ่ ชุดนี้ก่อนนะคะชุด The Key นี้เพื่อ สำรวจพลังงานนะคะ อ่านพลังงานของท่านที่เป็นเจ้าชะตาเอาไม่ได้เรียนให้ทราบเนาะอ้าวคิวของท่านที่เกิดในวันพุธ ถูกแล้วเนาะ สับสนวนไปวนมา <laughs> วันนี้ทำคลิปให้แต่เช้าอีกเหมือนเดิมนะคะ ช่วงไหนว่างก็จะรีบจัดการให้เลยนะคะเอาความรักคนโสดนะคะ ของคนโสดโสดจัดโสดไม่จัดอะไรก็ว่ากันมานะคะเอาเรามาเปิดพลังงานกันเลยนะคะ อากาศที่ประเทศไทยฝนตกเยอะเลยใช่ไหมคะ พายุลมพายุเข้าที่นี่ก็แปรปรวนค่ะ เป็นหน้าร้อนนะคะ เข้าหน้าร้อนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราก็ ต้องคุ้นชินอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ให้ได้นะคะนะ เกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องปกติเอามาแล้วค่ะคุณขาพลังงาน energy โดยรวมของท่านที่ ดวงความรักของคนโสดนะคะ วันพุธกลางวันและกลางคืนนะคะ มาแล้วคิดอะไรในใจอยู่สุขภาพร่างกายเป็นยังไงคะพี่ปานาอ่านในบ้านคุณเป็นยังไง หรือว่าตัวคุณเองคะ มีอะไรที่จะต้องไป เยี่ยมกันนะคะ ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณเองป่วย หรืออย่างไรเช่นไร ครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรคะ แล้วก็ ความเป็นคู่รักอดีตชาติผู้รักที่ผูกพันกันมา คุณใครบางคนนะคะ เจ้าของดวงชะตานี้นะคะไม่ทราบจะเป็นของใครนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หากเป็น energy พลังงานของคุณก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับมาดามได้นะคะ จะได้รู้จักกันได้สนิทมากกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ชุด The Key นะคะ ใบที่ 24 ใบที่ 77 และก็ใบที่ 97 คุณจะต้องมีการแบ่งปันความรักคุณขามันเกิดอะไรขึ้นในใจของคนโสดนะคะ คนที่เป็นคนโสด โสดจัดโสดไม่จัดก็แล้วแต่นะคะ ไปปรับสถานภาพเราเองนะคะ คู่รักต่างวัยหรือว่าคู่รัก ข้ามเพศนะคะ ทอมดี้ตุ๊ดเกย์อะไรก็ไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ใบที่ 77 นี่นะคะ บอกมาเลยนะคะว่าคุณมีเรื่องที่ไม่สบายใจนะคะ เพราะว่าเหมือนความรักของคุณถูกแบ่งปันนะ รู้สึกอย่างนั้นไหม ใครที่มี energy นี้อยู่นะคะ ไหนเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ชุด The Key ค่ะ โหประทานโทษด้วยนะคะ มาดาม มันเหนื่อยเนาะ <laughs> มันเพลียมันงานเยอะค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ตั้งใจพูดวนไปสับวนวนไปวนมาไม่ว่ากันนะโอเคเราไปต่อกันเลยนะคะโอเคใครที่มี พลังงานตัวนี้อยู่นะคะเหมือนกับว่าความรักของฉันถูกแบ่งปันนะคะหรือคุณจะต้องแบ่งปันให้ใครไม่ว่าเจ้าชะตาจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีหากใครที่มี energy นี้อยู่นะคะเข้ามารับฟังรับชมกันได้เลยค่ะระวังสุขภาพร่างกายไว้หรือว่าคุณเนี่ยนะคะเจ็บ มานานแล้วนะคะมีโรคส่วนตัวอยู่หรือเปล่าคะ คนที่มีโรคส่วนตัวใช้ชีวิตส่วนตัวแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มี จิตใจที่ เบิกบานหรือไม่เบิกบานคุณคะคุณป่วยไหม สุขภาพร่างกายของคุณคุณดูแลดีหรือเปล่าคุณรักษาอารมณ์ใจดีไหมใบที่24นี้บอกมาว่ายังไงคะคุณการปิดหูปิดตาข้างเดียวนะคะคุณไม่อยากรับฟังไม่อยาก ฟังเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะป่วยหรือว่าถ้าไม่ใช่เราดูกันเรื่องของความรักนะคะคุณขา ทั้งที่คุณรู้อยู่แล้วน่ะ ว่าคนที่คุณไปหลงรักหรือว่าใครมาหลงรักคุณอะไรก็ตามนะคะ คุณไม่อยากฟังอะไรทั้งสิ้นคุณคิดว่าก็ความรักของฉันเป็นอย่างนี้คุณคะหากคุณเป็นคนโสดและมี energy มีพลังงานกองนี้อยู่นะคะคุณอยากให้มันชัดเจนนะคะและให้มันไปอยู่ใน ความรักที่ เราตามหาหรือเขาตามหาเราอะไรก็ตามแต่นะคะกรุณานะคะกรุณานะคะคุยกับตัวเองและถามตัวเองให้ชัดเจนว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนคุณเป็นคนโสดหรือว่าคุณเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันแน่อ้าวคุณขา รู้ทั้งรู้น่ะ ว่าเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วน่ะ มันเป็นยังไงเนี่ยแต่ด้วยความที่มันรักปักใจคุณไปแอบรักใครอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าใครมาแอบรักคุณข้างเดียวกันแต่เอาไปเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าชุดคีชุดนี้ออกมาขยายความว่าคนทั้งคู่ได้เคยรู้จักกันมาแล้วนะคะไม่ว่าชาติใดชาติไหนหรือชาติปัจจุบันนี้นะคะ เราเกิดมาเราก็ยังต้องมาคู่กันอีกคุณคะบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะเอาเรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ ทาโร่ว่ายังไงคะ เป็น King of Cups นะคะเจ้าชะตาของคนวันพุธมีความรักที่มั่นคงเหลือเกินมีความรักที่ชัดเจนนะคะถึงใครไม่ชัดเจนแต่กูชัดเจนอะเห็นไหมคะ10เหรียญก็ออกมา confirm แบบนี้นะคะว่าคุณเป็นคนที่ถือยึดมั่นถือมั่นในความรักมากๆนะคะถ้าคุณได้รักใครคุณจะรักแบบไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณเป็นคนคุณไม่รักคือคุณไม่เอาเลยนะคะ10เหรียญ9เหรียญออกมาบอกเลยว่าตัวตนของคุณเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะคะคุณขา Seven of Swords สิ่งที่ผ่านมานะคะคนบางคนอาจมีอดีตนะคะมีอดีตที่ไม่สวยงามนะคะ Page of Wands ออกมานะคะเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะคะแล้วก็ ไพ่ของธาตุไฟก็มานะคะธาตุดินก็มานะคะธาตุน้ำก็มานะเจ้าชะตาเป็นได้ธาตุน้ำเลยนะคะเป็นคิงนะคะคุณขาคุณนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคุณรู้จักบริหารสั่งจิตพูดกับตัวคุณเองได้เสมอแต่บางครั้งเหมือนกับคุณหลอกตัวเองน่ะคุณเหมือนกับคุณหลอกตัวเองอะนะคะฝันนอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่าคะคุณมีอาการนอนไม่ค่อยหลับอยู่หรือเปล่าคะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันคืนขา เพราะว่าคุณโฟกัสเรื่องความรักเรื่องของหัวใจ คุณเป็นคนโสดทำไมโฟกัสเรื่องของหัวใจล่ะ ก็เพราะว่ามันเคยมีแผล มาแล้วนะคะมันเคยมีแผลมาแล้วเคยไปหลงรักใครหรือใครมาหลงรักคุณปรับใช้เอานะคะ มันความรักมันเหมือนไม่สมหวังอะ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทำให้มันเกิดในใจของคุณขึ้นมาว่า อยู่คนเดียวโสดๆสวยๆแบบนี้ไปก่อน พูดกันง่ายๆคุณเป็นคนช่างเลือกอะ ความรักของคุณเจอทีไรก็ต้องแบ่งปันไม่ไปเป็นที่สองรองใคร ก็ต้องไปกินน้ำใต้ศอกเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะก็เลยอยากจะอยู่เป็นโสดลักษณะแบบนี้ก็บอกแล้วไงทั้งที่รู้อะแต่คุณทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นแบบไม่สนใจหรอกว่าเขามีคู่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างไรหรือว่า คนที่มาหลงรักคุณนะคะคุณก็อยากจะได้เอาไว้หลายๆคนนี่ลักษณะเนี่ยของenergy ที่กลับกันนะคะและอย่างหนึ่งนะคะคุณขา เราต้องเลิกนิสัยที่รักพี่เสียดายน้องนะคะ คุณ คำเปรียบเทียบที่มาดามให้เป็นง่ายๆเลยว่า ถ้ามันมีความรักที่ดีไม่ได้ก็ไม่ต้องมามีมันหรอกค่ะ Seven of Wands นะคะไม่ใช่ Seven of Swords มาดามดูผิดนะคะ Seven of Wands แบบนี้นะคะ คุณยังมองหาความรักที่มันถูกต้องต่อไปนะคะเห็นไหมคะ จิตใจของเราเนี่ยคุณขาเหมือนกับว่าคุณเป็นคนขี้เหงาไหมคนวันพุธขา คนโสดในวันพุธขาความรักถ้าคุณลงได้รักใครบอกแล้วไงคุณจะรักแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลยไหนดูซิคะว่าคนกองนี้นะคะท่านที่เป็นพลังเจ้าของพลังงานวันพุธคนโสดนะคะกลางวันคืนเนี่ยคุณเป็นคนที่ แบบไหนมานะคะอย่างไรเดี๋ยวให้ไพ่บอกแล้วกันนะคะอยากให้ดูซิว่ามันเกิดอะไรอย่างไรขึ้นคะที่มาดามบอก energy มาแบบลักษณะแบบนี้มันเบื่อค่ะรักมาจนเบื่อแล้วค่ะเพราะว่าอะไรทำเมื่อไหร่เราจะได้เป็นที่หนึ่งวะเมื่อไหร่เราจะได้เป็นเราจะได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆนะคะนี่เป็นไพ่ของ พลังงานธาตุไฟแบบนี้นะคะ คนธาตุน้ำนะคะเจ้าชะตาเป็นคนธาตุน้ำก็ได้หรือเป็นพลังงานรอบๆตัวของคุณนะคะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนี่นะคะบอกมาเลยนะคะว่า คุณเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นอีกนะคะโสดสวยนะคะโสดสวยรวยหล่ออยู่แบบนี้นะคะแต่ทำไมหาความรักดีๆไม่ได้สักทีนะคะพ่อของคุณคุณเป็นคนที่ จริงจังกับชีวิตจริงจังกับความรักมากๆอกหักไปแล้วนะคะ ชีวิตพังไปแล้วชีวิตรักนะคะมันพังไปแล้ว คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้ตลอดตอนนี้คุณกำลังมองหาคนที่จะมาใช้ชีวิตคนที่ใช่จริงๆตอบโจทย์ในชีวิตของคุณจริงๆเนี่ยความรักจริงๆความรักดีๆมันมีบ้างไหมไหนดูนะคะ ให้ไพ่อันนี้ ชุดนี้เล่าให้ฟังเห็นไหมคะคุณมองหาความรักอันนี้อยู่นะคะราชินีถือดาบมองหาคนที่เป็นตัวตนจริงๆของคุณและแล้วเดี๋ยวมันก็เจอนะคะ The Lover นะคะ The Lover ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะแล้วก็ไพ่ The Lover เป็นชาวราศีมิถุนด้วยนะคะตัวคุณเป็นชาวมิถุนหรือคุณจะเป็นคนราศีอะไรก็ได้เป็นราศีมิถุนตุลกุมได้หมดนะคะมันเป็นตรงกับไพ่ชุด The Key ใบนี้นะคะดวงกุญแจนะคะสองใบนี้ดำกับแดงนะคะจิตใจที่ผูกพันกันมานะคะ คุณตามหาคนคนนั้นเจอหรือยังคะถ้ายังไม่เจอนะคะถ้าเจ็บมาตลอดนะคะตอนนี้คุณเจอแล้วนะคะคุณกำลังจะเจอในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะท่านที่เกิดในวันพุธขาคนที่ตามหาตามจนล้าตามจนเหนื่อยนะคะเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นอีกเอ๊ะมันไม่ใช่สักที อ้าว The Lover ออกมา confirm นะคะ นะ ถ้าไม่กลัวที่ จะรักก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บ รักได้นะคะคุณขา รักได้ แต่รับประกันความเจ็บปวดของตัวเองไว้ด้วยนะคะคิดมากคิดเยอะคนที่ใช่อยู่นี่มันใช่เปล่าวะคนที่คบอยู่นี่มันใช่หรือเปล่าวะ เขามีแฟนอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือทั้งที่รู้ว่าเขามีก็ยังอยากจะคบอ้าวนะให้เขาก็บอกอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ยังไงก็หนีไม่พ้นค่ะมันต้องเจอค่ะมันต้องเจอค่ะแล้วเราจะแก้สถานการณ์ไปได้ยังไงเดี๋ยวขอดูออราเคิลความรักนะคะจะทำงานยังไงดีคะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกลางคืนนะคนโสดนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ energy ค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนกับคุณน้อยใจนะคะในชะตาชีวิตของตัวคุณเองแต่คุณก็ไม่เคยท้อไม่เคยถอยเริ่มต้นตลอดเวลายังคงความเป็น ถือความสง่าผ่าเผยของคุณเอาไว้นะคะความเป็นโสดของคุณยังเหนียวแน่นนะคะเพราะคุณเป็นคนเลือกเลือกแล้วเลือกอีกดูสิ ราชินีถือดาบแบบนี้เลือกนะคะ แล้วมันก็ต้องเจอนะคะคนที่ใช่เห็นไหมคะ The Lover ออกมา confirm แบบนี้นะคะมันต้องใช่ค่ะ เราเป็นของกันและกันมาก่อนเรารู้จักกันมาก่อนนะคะ attraction ใช่จริงๆนะคะเอาเจอแล้วนะคะคุณขาเดือนมิถุนายนนี้นะคะท่านที่โฟกัสความรักอยู่นะคะคนโสดในวันพุธนะคะคนที่เกิดในวันพุธกลางวันกลางคืนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะคุณขา ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องเจอนะคะ attraction ไพ่ใบนี้ออกมาบอกเลยนะคะว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลทำงานเที่ยงตรงเสมอ ถึงจะไม่อยากเจอมันก็ต้องเจอ ถึงคนคุณที่มองหามันก็จะมองเห็น ถ้าคุณไม่มองหามันก็ไม่มองเห็น ไม่ว่าใครมองหาคุณหรือคุณมองหาใครอยู่นะคะ You attract romantic you attract romantic ประทานโทษค่ะ ลูกตานะ You attract romantic love by enjoying this moment fully มันมาแน่นอนค่ะคุณขาอ่ะ confirm นะคะมาดาม confirm ให้เลยนะคะ คนโสดในวันพุธกลางวันกลางคืนเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเจอกับความรักที่มันต้องเจอหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ บอกกันชัดเจนเลยนะคะ เจอแล้วดีไหมคะมาดาม เจอแล้วเป็นยังไงอ่ะแนะนำให้นิดนึงนะคะ แนะนำให้นิดนึง เจอแล้วดีไหมนะคะ คนลักษณะอย่างนี้นะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะคุณขา ใช่ คนที่คุณปรารถนาอยู่หรือเปล่า เจอแล้วเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ ปิดปากสนิทนะคะเขาแสดงออกอย่างเดียว ลักษณะแบบนี้แสดงออกอย่างเดียวนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนราศีมิถุนได้เลยนะคะ คนธาตุลมตุลกุมได้เลยนะคะ และคุณจะพบกับความสุขนะคะ ให้หัวใจทำงานก็แล้วกันนะคะ ลองคบหาดูนะคะ คุณขาเก้าถ้วย9ถ้วย9เหรียญแบบนี้นะคะ สละโสดหรือเปล่า คุณจะสละโสดในเดือนนี้ก็ลองดูนะคะ คบหาดูใจกันก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปมั่นใจอะไร เพราะเรายังไงเราก็เป็นคนโสดนะคะ ที่ยังอยู่ในสถานภาพโสด คนเป็นคนช่างเลือก ระวังเลือกมักนักได้แลแต่ถ้าใช่ก็ไปต่อ ไม่ใช่ก็คือถอยออกมานะคะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ วันนี้มาดามค่อนข้างจะ พูดจาวนไปวนมานิดนึง แต่ก็ตั้งใจแล้วนะคะ ก็ไม่อยากลบวิดีโอทิ้งนะคะ เพราะว่าเรามีงานหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ดีใจด้วยนะคะ กับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ดวงของคนโสดความรักของคุณนะคะ ขอให้สมหวังค่ะ ปรารถนาจะเจอความรักก็ขอให้ได้เจอความรักดีๆ ปรารถนาที่จะเจอคนที่ใช่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่นะคะ สิ่งใดที่มันผิดศีลธรรมอย่าไปทำนะคะ สิ่งใดที่มันถูกต้องนะคะ โอเคนะคะ สิ่งนั้นเป็นของคุณค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ